ง
ป่วยแบบไม่มีสาเห่ตุ
ป่วยป วยไม่มีสาเหตุอีกแล้วกู
เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
อ่ะอ่าที่ผายโดนตีได้ไหมเนี่ยเอาเอาสีชมพูออกมั้ง
หัวไม่มีไม่ไม่ทราบสาเหตุปวดหัว
ออกออกจากโรงพยาบาลนี่คือโรงพยาบาลบ้าโรงพยาบาลปกติ
โรงพยาบาลปกติไปส่องกล้อง
ไปรักษาทำไมก็
อ๋ออ๋อเอามามามา
มา
ไม่เจอ
มา ดูให้
มีคนทักว่าโดนคุณไสย
มาโดนคนทักเดี๋ยวกูจะดูให้ มาฝั่งนี้กติกาคือห้ามลืมตาเด็ดขาดเถิบไม้ใกล้มือใกล้ตีนกูนี่ เดี๋ยวกูดมยาดมแป๊บนึง กูระเบื่อแจ้งเตือนกล้องเหลือเกินเลย เติมพลังก่อนนะนึง ฮะ ไม่รู้เดี๋ยวค่อย ตัดต่อ พนมมือทำจิตให้เป็นสมาธิไว้นะอย่าฝืนเด็ดขาด ออกมาปีศาจไป ไปไอ้ผี ไป โอ้ยมือกูนี่เหมือนกรงเล็บพิฆาตมัจจุราชไปไม่ไป ไปแน่นะ ฮะ ไป ไปอยู่ใช่ไหมไป ไป ปีศาจ ร้องดังๆให้กูได้ตื่น ดังอีก ดังอีก ดังอีกดังอีกให้กูได้ตื่น โอ้ยสดชื่น ดังอีก ดังอีก โอ้ ไป โอ้ย ร้องดังดัง ดังไปไป ออกไป ไป โอ้ย ไป ไปไปไปเฮ้ย เฮ้ย ร้องดังๆให้กูได้สดชื่นหน่อยสิ มารับไปปีศาจมารับมันไป มารับมันไป มารับมันไป ปีศาจ ปีศาจ มึงจะเอาอะไรจากมันนะ มึงต้องการอันใด คึกเลยตื่นเลยกูตื่นแล้ว มันมันมัน เออ เออ เออเอาเลย เออมึงไอ้ผี เออ สัทธาวุฒังเวสวรรณวุฒังเวสวรรณ สัทธาวุฒังเวสวรรณวุฒังเวสวรรณวุฒังสัทธาวุฒังเวสวรรณวุฒ วันวุฒังไอ้ปีศาจที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกาย รอให้นรกได้ยินดิ นรกจะได้มารับถูกไอ้ผีโอ้ย มารับมันไปซะในตัวในกายนี้นะเอาไป
ยอมแล้
ไป
วไปแล้
ไป
วไป ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยลุกไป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 เลย ลุกไป
โอ๊ย
หลุดไป
โอ๊ย
หลุดไป หลุดไปสัพพะทาวุธังเวสสุวรรณวุฒ
ช่วยด้วย โอ๊ย
อยู่ดีไม่ว่าดิไอ้ผีมาหากู
โอ๊ ย
เออ
โอ๊ย โอ๊ย อาจา
สัพพะทาวุธ
รย์ โอ๊ย อาจารย์หนูอยากกลับแล้ว
กลับไป หลุดไปเลย
โอ๊ย อาจารย์
เออไปละไปละ
อาจารย์อยากหนูอยากกลับแล้ว
เออ
โ
เออ
อ๊ย
เอามันขึ้นมาไอ้เหี้ยผวาฝันเสีย ชิบหายอะไรมึงตกใจ อะไร
อยากแม่
ยอมมานี่ ไปซะมึงมา ก็กูจะมึงยอมแล้วไงมามานี่มาปีศาจมา มานี่ มา มึงออกแน่นะ มึงจะมาอยู่นะรู้ไหม
โอ๊ยโอ๊ยเจ็
ออกไปหลุดไปเลย หลุดไปซะ
บอ่ะ
หลุดไป หลุดออกไปเลย ไป ตามที่มึงบอกไงฮะ ตามที่มึงโอเคอะกูว่ามึงจะไปมึงก็ต้องไปแล้ว อย่าดื้ออย่าฝืนรู้ไหม เฮ้ย เฟี้ยวสุดก็ขุนกวีนี่แหละใช่ไหม ไงดูไอ้สัตว์งงไหม งงไอ้แว่นงงสองแว่นเลยสี่ตาด้วยช่วยดูเพื่อนจับผิดรู้ป่ะ บายเชิญมึงไอ้เหี้ยหามึงไปหาหมอที่ไหนมาวะเขาไม่เห็นนะ
ไม่เอาไม่
โรงพยาบาลนครปฐม
เหรอโอ้โหไอ้เหี้ยมันนครผม ไปแดกเข้าไปร้องแล้วไปดูคลิป ไป เอามึง มึงไม่ต้องรีบไม่ต้องอายสัตว์แหมหมวกไอ้นี่สีชมพูใช่ไหมไปไป
กินน้ำหมดขวดเลย ใจเย็นใจเย็น ไปไหนมา